ก็หมอว่าใหเอาเอาฉีดก็ฉีดไปัามทไรสไม่ฉีดไม่ทำอะไรม่ตรวจให้ก็ได้แต่ถ้ามันไม่ไม่อะไรผิดผิดปกติไม่ใช่ม้อคนตามว่าอะไรทำไเระ่เสียแล้วมันมาหรือไม่รวจอะไรเลยก็บอกว่าไม่ไม่ไม่กับอะไรมันไม่ดวนไงมันไม่ดวนครับไม่ดวนดวนคือเป็นไข้หายไปเร็วเกือบตาย เกือบตายเจ็บอกจะคลอดบุกแค่นี้ใคอยากไปได้เแค่ตรวนี้ไม่ได้ยเืราะว่าเขาเป็นยงไงเขาน่ด้วยเขายมาที่นี่มีตั้งหรทาไงยเนาะบาหนักเนี่ยมีแต่เมืองไทยมีไที่ที่ตรวจไม่อ่ะโอเคไหมที่อุทิศภาสาฟรีเขา พ,พี่หมอขึ้นมาอย่าพูดจาไม่พอเลยอ่ะมพี่หมอก็พูดเหมือนหมอ,หมอเขาสิว่าเอามาไม่ได้ไนะนูก็พูดดีๆสิเอามาในตะคดแล้วเ,เอาสอาระบายอย่างนี้เลยว่ะม่มอีอคุณใครไม่ได้ตก็พูดดีๆนะค่ะร้อนม่คุณคนาบอกว่าเขาเขาพูดดีๆในาแกไม่ได้ตะโคขนาดนั้นไม่้วาเขากจะให้หมอจะให้หมอมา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 ระ่าใช่ไหมถึงจะกลับ มาดามอะไรทำไมหมอเขาเป็หมอไม่พูดดีๆล,ล่ะก็บอกถ้าไม่บพูน่ะมันจะแรงก่นะเพราะว่าคนไ้ก็มันถดถอยจินและถ้าไม่สบายจริงเขาก็าจะไม่มาหรอก d ีว o u w a It's a beautiful day. My beginning will be inspired.